เชิญท่านอรรถกรครับ
กับเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมอรรถกรศิริลัทธยากรสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ จากจังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ท่านกรุณาบรรจุ ญัตติของผม ให้ได้มาพิจารณาร่วมกับญัตติของเพื่อนสมาชิกหลายๆท่าน ซึ่งวันนี้ก็ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสภาเราเนี่ยครับ มีผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ มีความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ซึ่งเป็นปัญหาคู่กับสังคมไทย มาอย่างยาวนาน และผมต้องออกตัวนะครับว่าผมเนี่ย ไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่คนบุคลากรทางด้านการศึกษามาก่อน แต่ก็มีประเด็นที่อยากจะฝากให้สภาแห่งนี้เนี่ยได้มอบภารกิจ ในการศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาในด้านการศึกษาต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าดูจากญัตติที่ผมยื่นเนี่ย ก็จะเป็นญัตติที่เกี่ยวกับการ ขอให้สภาเนี่ยพิจารณาศึกษาการสร้างสื่อ การเรียนรู้ที่ปลอดภัยให้แก่เด็กและเยาวชน โดยสร้าง สื่อทีวีดิจิทัลเพื่อเด็กและเยาวชน ด้วยความเคารพครับ การสร้างสื่อเรียนรู้เพิ่มเติมสำหรับเด็กในแต่ละระดับนั้น ไม่ว่าจะเป็นระดับเด็กเล็กๆนะครับระดับอนุบาลปฐมวัยปฐมมัธยมอาชีวะ หรือระดับไหนก็ตามครับ การวิวัฒนาการด้านการศึกษาทุกวันนี้ไม่เหมือนยี่สิบปีที่แล้วไม่เหมือนสามสิบปีที่แล้วครับ และแน่นอนครับว่ากระบวนการการเติบโตกระบวนการการเรียนรู้ของเด็กสมัยนี้เนี่ย เขาเรียนรู้เร็วครับ เขาเติบโตเร็ว เขารับรู้ ว่ารอบตัวเขา มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และการที่จะทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการทางด้านจิตใจ หรือว่าร่างกายนั้น องค์ความรู้ที่เหมาะสม เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ และองค์ความรู้ที่เหมาะสมในแต่ละระดับชั้น จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ผมมองว่า ประเทศไทย โดยเฉพาะเด็กๆนักเรียน เด็กเล็กๆยังขาดโอกาส อยู่ก็คือว่าสื่อที่เหมาะสมกับเขาเนี่ย ทุกวันนี้ในประเทศไทยยังมีน้อยครับ และสื่อที่ผมมองว่าค่าใช้จ่าย น้อยที่สุดสื่อหนึ่ง ก็คือสื่อทางโทรทัศน์ นะครับโดยเฉพาะทุกวันนี้ครับท่านประธานครับ เรามีทีวีดิจิทัลนะครับหรือว่าสื่อโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิทัล โดยกำกับโดยกสทช.ครับ ผมคิดว่าทีวีดิจิทัลทุกวันนี้เนี่ย ก็เราก็มีหลากหลายช่องให้เลือก แต่ถ้าเราลองไล่เปิดไปครับ แทบจะไม่มีช่องไหนเลย ที่ทำรายการเกี่ยวกับเด็ก แทบจะไม่มีช่องไหนเลยครับ ที่เจาะ ทำรายการที่เป็นการสอนเด็ก ดังนั้นผมคิดว่า รัฐบาลจึงมีความสำคัญครับที่จะเข้ามามีบทบาทในเชิงรุก เพื่อเพื่อสนับสนุนในการเพิ่มช่องทางในการพัฒนาศักยภาพของเด็ก ผ่านสื่อดิจิทัลในวันนี้ และเหตุผลที่ผมขอนำเสนอ เพราะว่าหนึ่งครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปในเบื้องต้น ราคาย่อมเยาที่สุด สองครับ สื่อทีวีโทรทัศน์ มันสามารถครอบคลุม ไปในเกือบจะทุกพื้นที่ ของประเทศไทย สาม ถ้ารัฐบาล เข้ามาทำตรงนี้ คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาต่างๆที่จะสื่อไปให้เด็ก เยาวชนลูกหลานของเรา เราก็สามารถคัดกรองได้ คัดกรองแต่เนื้อหาที่มีความเหมาะสม สี่ครับ ถ้ารัฐบาล สนับสนุนและทำเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆ คนทำรายการ ก็ไม่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ครับ เพราะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับเด็กๆผมเชื่อว่ามันยากครับ ที่แต่ละช่องจะทำกำไรจากตรงนี้ ช่องทางที่ผมมองไปครับท่านประธานครับ ก็จะเป็น ทุกวันนี้เนี่ยมีทีวีดิจิทัลหลายช่องที่ปิดตัวไป บริหารไม่ได้นะครับ ซึ่งเขาไม่สามารถทำกำไรได้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะพอทำได้หรือเปล่า ในการใช้ช่องหรือว่าสล็อตที่เป็นว่างอยู่เนี่ยครับ นำมาใช้ เพื่อพัฒนาการศึกษา สำหรับลูกๆหลานๆเรา ถ้าหาใครทำไม่ได้ ผมว่าไทย พี บี เอส ก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่ มีความสามารถ และทุกๆปีครับ ไทย พี บี เอส ก็ขอรับสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม จากที่สภาเราปีละไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้าน ถ้าเขาจะเพิ่มแผนกสักแผนกหนึ่ง ขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆเนี่ย ด้วยความเข้าอกเข้าใจ ด้วยมีทีมบริหารอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทำได้ครับ ยิ่งไปกว่านี้ครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ สถานการณ์ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งขนาดผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ย ยังได้รับผลกระทบ ในชีวิตประจำวัน และมันทำให้ช่องทางการเรียนการสอนของเด็กๆลดน้อยถอยลงครับ จากประสบการณ์นะครับ ทุกวันนี้ ช่องทางที่เด็กจะ เรียนได้ ก็คือการเรียนออนไลน์ พอเด็กจะเรียนออนไลน์ต้องมีอะไรครับ ต้องมีคอมพิวเตอร์ ต้องมีแท็บเล็ต ต้องมีอินเทอร์เน็ต ที่มีความเสถียรที่มีความเร็วเพียงพอ และยังต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการส่งเสริมทักษะของ เด็กๆโดยเฉพาะเด็กเล็กครับ และแน่นอนครับวันนี้ผมถามใคร ทุกคนที่เป็นพ่อที่เป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย ก็บอกว่าทุกคนประสบปัญหาหมดครับ กับการที่จะให้ลูกเล็กๆหลานเล็กๆตั้งใจเรียน ผ่านจอคอมพิวเตอร์ เรื่องคอนเทนต์หรือว่าเรื่องเนื้อหาครับก็มีความสำคัญครับอย่างที่ผมได้นำเรียน กับท่านประธานไป คอนเทนต์เนื้อหาต้องมีความเหมาะสมในแต่ละวัยนะครับ รายการต่างๆที่ผ่านมาที่เป็นเกี่ยวกับการศึกษานั้น ส่วนใหญ่ก็จะมีวิทยากร ก็จะมีครู มาบรรยาย มาเขียนให้พวกเราดูครับ ผ่านกระดานดำผ่านไวท์บอร์ด เนื้อหาต่างๆเหล่านี้ ถึงแม้ว่าจะดีขนาดไหนก็ตาม ไม่มีทางเลยครับ ที่เด็กเล็กๆจะสนใจได้ ดังนั้น ถ้าจะทำเรื่องนี้ท่านต้องกล้าครับ ท่านต้องกล้าทำเนื้อหาใหม่ๆ ไม่ใช่ทำให้ผู้ใหญ่ดูครับ ทำให้เด็กๆสนใจ ค่อยๆให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ และสนุกไปด้วย ส่วนช่วงเวลา ก็อาจจะแบ่งเป็นช่วงๆครับช่วงเช้าอาจจะเป็นสำหรับเด็กเล็ก พอสายขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น สำหรับเด็กช่วงปฐมวัยนะครับส่วนดึกๆในเวลาที่ลูกๆหลานๆเราเข้านอนหมดแล้วเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นรายการที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ให้กับเหล่าผู้ปกครอง วิธีต่างๆในการที่จะ พัฒนา ลูกๆหลานๆไปในทิศทางที่เหมาะสม นอกจากนี้ครับ ที่ผมบอกไปครับว่าเนื้อหามีความสำคัญ และทุกวันนี้ผมเชื่อนะครับว่าลูกๆหลานๆของเราเน้น ก็สามารถหาเนื้อหา ในการศึกษาในการเรียนรู้ในสื่ออินเทอร์เน็ตได้มากมายครับ แต่ เนื้อหาในอินเทอร์เน็ต ไม่มีใครคัดกรอง เราไม่ทราบหรอกครับว่าเนื้อหาหรือสิ่งต่างๆที่ลูกๆหลานๆเราเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ มันจะดี หรือมันจะร้าย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเนี่ย นอกจากเรื่องสื่อทางดิจิทัลแล้วเนี่ยผมยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วก็อยากจะให้สภานั้นแก้ไขปัญหา ให้ได้ นั่นก็คือความเหลื่อมเหลื่อมล้ำ ของด้านการศึกษาที่จริงๆแล้วต้องบอกว่า มันเป็นปัญหาที่พวกเราทุกคนรู้ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ โรงเรียน แต่ละโรงเรียน มีคุณภาพ มีศักยภาพไม่เท่ากันครับ บางโรงเรียนเนี่ย ยังใช้ตำรา รุ่นสี่สิบปีที่แล้ว ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ครับ แต่ผมไม่ได้โทษนะครับ แต่ผมคิดแค่ว่า เรานั้น ขาด การทำงาน ที่ประสานกัน อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ ท่านผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาท่านอาจารย์ประกอบขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับท่านก็ได้บอกแล้วว่าการทำงานด้านการศึกษาของประเทศไทยของเรานั้นทำงานไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน ในขณะที่โรงเรียนรัฐบาลหลายๆโรงเรียนครับยังใช้หลักสูตรที่เก่ามากๆโรงเรียนเอกชนหลายๆโรงเรียนครับใช้ตำราแบบใหม่ ใช้ทฤษฎีแบบใหม่ ใช้ การเรียนการสอนแบบใหม่ ที่เหมาะสมกับเด็กในยุคสมัยนี้ นะครับ และสิ่งต่างๆก็ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ท่านประธานที่เคารพครับ เราเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมทุกวันนี้เนี่ย ค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติ แพงขึ้นทุกวันทุกวัน ผู้ปกครองบางคนนะครับ ขายที่ ขายทรัพย์สิน เพื่อพยายามผลักดันให้ลูกได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนนานาชาติ ทั้งๆที่แพงอย่างนั้น จำนวนความต้องการของผู้ปกครองที่จะส่งลูกส่งหลานไปเรียนโรงเรียนเหล่านี้กลับเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญครับ ที่ผมอยากจะเจาะนั่นก็คือประเด็นของเด็กอายุ ประมาณ สองถึงเจ็ดถึงแปด ปี เด็กเหล่านี้เนี่ย สามารถเรียนรู้ได้ดีที่สุด มีความสำคัญที่สุด และสามารถพัฒนาการได้รวดเร็วที่สุด โดยช่องทางการเรียนรู้ทุกวันนี้ครับของเด็กเล็กๆนะครับในโรงเรียนที่เขาปรับตัวเองเขาเปลี่ยนตัวเอง ตามสังคมตามความเหมาะสม เขาเรียนผ่านการเล่นครับ เขาเรียน ผ่านการเข้าสังคม เขาเรียนผ่านการลงมือทำ ในห้องเรียนเด็กไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่กับที่ครับ เด็กสามารถเดินไปที่ไหนก็ได้ แต่ทุกๆที่ในห้องเรียน เขาจะมีที่ที่ให้เขาได้เรียนรู้ ซึ่งในประเทศไทย หลายโรงเรียนยังทำแบบนี้ไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานครับว่าผมมองว่า มันมีการเหลื่อมล้ำ ทางด้านการศึกษาของประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วผมเข้าใจครับว่าจะให้มันเท่าเทียมกันทุกโรงเรียนเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆช่องว่าง ระหว่างโรงเรียนเอกชนกับโรงเรียนรัฐผมอยากจะเห็นมันแคบลงแคบลงเรื่อยๆครับ ประเด็นของผมจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะแก้ไขหรือว่าจะทำเรื่องสื่อสร้างสรรค์ผ่านช่องทางดิจิทัลเนี่ย ผมมองว่า กรรมาธิการคณะการศึกษาคณะเดียวไม่พอครับ ก็อยากจะ ขอฝากนะครับว่า ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยสภาห้องใหญ่เนี่ยเราจะส่งเรื่อง นี้ และญัตติต่างๆของเพื่อนสมาชิกอีกแปดญัตติ เข้าไป ให้เพื่อนสมาชิกของเรานั้นได้ศึกษาเพิ่มเติม ก็ถ้ามีโอกาสได้ศึกษาประเด็นที่ผมได้นำเสนอในวันนี้ ก็อยากจะฝากนะครับ ฝากเชิญตัวแทนจาก กรรมาธิการคณะ ดี อี เอส หรือว่า ดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อสังคม มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับด้วยความเคารพนะครับ ผมในฐานะเป็นตัวแทนของวิปรัฐบาล เบื้องต้นในญัตติต่างๆวันนี้เนี่ย วิปทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันแล้วครับ ว่าขณะนี้ พวกเรามีกรรมาธิการวิสามัญหลายคณะ ที่ได้รับมอบหมายจากสภาห้องใหญ่นี้แหละครับ กำลังกำลังทำการพิจารณาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศไทยอย่างเข้มแข็งอย่างแข็งขันนะครับ นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัด ของด้านบุคลากรและห้องประชุมด้วย นะครับวิปสองฝ่ายก็ได้พูดคุยกันครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แต่ ก็อยากจะขออนุญาต เสนอ ให้ส่งญัตติต่างๆเหล่านี้ ไปให้กรรมาธิการสามัญคณะการศึกษาครับเพื่อให้เขารับไม้ต่อจากพวกเราไปทำงานไปศึกษาแล้วก็กลับมารายงานสู่สภา และถ้ารายงานนั้นสภาแห่งนี้เห็นตรงกันทั้งหมดเนี่ย เราก็จะส่งรายงานที่มาจากความหวังดีของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับไปให้รัฐบาลศึกษาและแก้ไขต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณท่านประธานนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับที่ทุกท่านมีความห่วงใยต่อระบบการศึกษาไทยนะครับก็อยากจะขอให้ทุกท่านได้ เห็นด้วยไปกับสิ่งที่ผู้เสนอญัตติทุกท่านได้อภิปรายไปครับกราบขอบคุณครับ